สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ หนึ่งร้อยสิบสอง รายชื่อเล่นลูกสาว รวมหลายภาษา หนึ่งถึงสอง พยางค์ ตามสมัยนิยมค่ะ เรียกขานง่าย โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันอีกค่ะ เชิญชมค่ะ แก้มหอม ก้ามปู แขไข ขอบคุณ ขนม คลีโอ คิม คิสซี่ เค้ก จอมนาง แจม จีวา ฉอเลาะ โฉมงาม สุริ เซย่า แซน โซระ แซมมี่ ช่อม่วง ช่อฟ้า ช่อแก้ว ชิชา แบมบี้ ใบบุญ บีเลิฟ บูชา ปลายฟ้า ปังย่า ปี เปรียว ผ่องใส พิงพิง พริ้ง พราว พริม พริ้ว เพลิน ภูพิง ฟ้า ฟาร่า ฟูจิ เฟอร์บี้ พีม มายุ มารี มอม มิกิ มิเกล มิ่งขวัญ มีสุข เมี่ยง ย่าหยา ยาย่า ยี่หวา ยูกิ ยูมิ ยูริ เยลลี่ โยโกะ ยองใย รพัฒน์ ระยา รับขวัญ ละลิน ละพัส เลิฟ ไลลา วิโกะ วิกกี้ อุ๋งอิง เอโกะ เอเจ เอย่า เอิงเอย เอื้อง โอโอ ไอโกะ ไออุ่น ฮารุ ฮูย่า ฮาโยะ ดังใจ ดาวเด่น ดีจัง เดซี่ ดาริน ตักกี้ เติมฝัน แตมมี่ ตินา ตั้งโอ ตุ๊กกี้ เทพี ท็อป ทีน่า ทอแสง แทมมี่ เทวี ณภัทร ณดี น้ำหนึ่ง เนเน่ น้องนาง ในฝัน ณมน ณดา ณฉัตร ย่าหยา เชอแตม เชอรีน เวลา ค่ะ พบกันใหม่ทางช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ